นะครับ เพื่อให้น้ำมันเนี่ย กระจายเข้าไปทั่ว เหตุที่เราต้องแหวก หรือทำผมให้เป็นร่อง ก็เพราะต้องการให้น้ำมันจุด กลางคิ้วเลย นะครับ ลักษณะทำเหมือนกันนะครับ ก็คือหยอดน้ำมัน ลงตรงช่องที่เราใช้หวีแหวกออกไป แล้วก็ลักษณะคือใช้ท่าลูดลงไป ลูดจากบนลงล่างนะครับ ทำไปจนครบนะครับ ตอนนี้ก็จะไปถึงช่วงที่ อยู่ในช่วงของลาย เรียกว่าลายหางคิ้ว นะฮะก็จะมีการหยอดน้ำมันเหมือนกัน นะฮะ สังเกตนะครับว่าจะต้องหยอดในช่วงที่เราแหวกผมออก เพื่อให้น้ำมัน ลงสู่ศีรษะให้ได้มากที่สุด ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาขยุ่มทีหลังเพื่อให้น้ำมันทั่วเส้นผมนะครับ ท่าก็จะลูดลงซับก็จะมีการ แหวกเส้นออกมานะครับ ใช้นิ้วโป้งตรงกลางนะฮะ บนมีก้นหอยนะครับ คลึงนะครับ1 2 3 1 2 3ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงกลางศีรษะ